เดี๋ยว ไล่ไล่ไปที่คนไหนนอนคนไหนนอน
กราบนมัสการลา
สาธุสาธุสาธุ สุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะนะ วันนี้เป็นวัน วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ เก้า เดือน กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวสุปัญญาทักขทินได้มาทำบุญตักบาตรในวันนี้อาตมาภาพขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงจงปกปักรักษา นางสาวสุปัญญาทักขทินพร้อมด้วยครอบครัวขอมีปรมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยปรมัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขภละทุกทิพาลาติการทุกเมื่อเทอญ ยะถาวาริวังหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังวจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา
ทิติโย
วิวาจันโดสาภาโรโค วินาศ
สตุมา
เตภวัตวันตรายโย
สุขี
ทีกายุโกภวะอภิวา
ทนาสี
เลียสเนียจังโงตา
ปจายโน
จัตตาโลธรรมาวัฏ
ทัน
ติอายุวันโนสุขัง ภาลังสาธุสาธุ